โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผม
ใช่
กวนเดิงครับผม
อ่ะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ซึ่งอยู่กับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมติ๊ดเองฮะ
ติด
สวัสดีค่ะ
ติดอะไรวะ
เอ่อ
เอาอย่าไปขึ้นข้างบนสิ โอ้ดื้อจริงๆ โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะเป็นซึ่งมันเป็นโรงงานฝิ่นใช่ไหม
ใช่โรงงานฝิ่นฮะ
จาก part ที่แล้วมันเป็นน่าจะเป็นโรงงานฝิ่นแล้วก็ได้ map กันมาแล้วนะฮะซึ่งเราสามารถ
ใช่เลยฮะ
ไปไหนก็ได้ ก็ ใช่แหละไปตรงไหนก็ได้ใช่ปะ ก็มันก็ไปสะดวกขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะแบบไปไหนมาไหนโดยที่มีจุดหมายแล้วนะ โอเคผมวันนี้ก็จะเดินทางกันไปจุดไหนดี ไกด์วุฒิไปไหนครับผม
อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคกันเราก็แบบไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ตรงไหนเราเป็นจุดที่น่าสนใจเราก็ไปตรงนั้นแล้วเนาะใช่ไหม
เออ เอาไงเราจะขึ้นข้างไปข้างบนกันไหมฮะแถวข้างบนนู้นเลยฮะประมาณ
ข้างบนไหนอะ
ตรงรูปหอกสองอันนะฮะ <laughs> ไปไหมฮะ
รูปหอกปาด
ไกลนะฮะ
มันไกลดิ
<laughs> ไกลมาก <laughs> พูดอย่าพูดว่าไกลดีเลย
ตอนนี้ เราอยู่28เดี๋ยวดูยังไงวะ
เออพี่อันนี้ได้หอกยังอ่ะพี่
ยังยังยัง
โอเคนี่เอาหอกพี่
เอามีได้แมปหรือยังเฟิร์สได้แมปหรือยัง
ยังเลย
ยัง
นี่มาตรงโต๊ะนี่ เฟิร์สคนนี้นี่เขาแตกกันทั้งทางเลยนะผม
อ่ะได้เก็บได้ยังพี่
นี่ไงนี่ ตรงโต๊ะที่มัน
นี่หอกครับพี่อ่ะหอกทิ้งละ
โอเค ไปเราพร้อมกันหรือยัง
ผมพร้อมแล้วฮะ
ในแมปอ่ะ
แมปอยู่ตรงโต๊ะไง
อ้าว มันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีนะ
ใช่ดูดิ
เอ้าเหรอ
พี่ต้องกด M เนี่ยกด M ลองกด M ได้ไหมย เนี่ย
ได้ได้ได้
มันได้ทุกคนแล้ววะ
โอเคไปว่าได้ทุกคนละ ไป หรือว่าจะรอให้ฝนหยุด
ไอ้นั่น อือฮึ
เราจะรอทำไมวะเราก็เดินไปเลยง่ายดี
ใช่เราทำไมฮะ
ใช่ เราจะไป
เป็นนึงนะฮะ ดูก่อนว่าต้องการอะไรต้องการเนื้อแล้วเนื้อเราไม่มีแล้ว
W ไหมไปไอ้ธงถังน้ำมาเห็นปะ
โอ้แป๊บนึงฮะขอกิน ถังน้ำเหรอฮะ เออได้ฮะได้
แต่ตรงถังน้ำมันอะไม่ใช่ถังน้ำแล้วมันจะมีถ้ำข้างบนอีกเดี๋ยวเราค่อยไปทีละจุดทีละจุดเอาแล้วกันเนาะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราหันหน้าขึ้น
ตอนนี้ผมขอกินน้ำก่อนนะหิวน้ำมาเลยฮะ
N ถ้าเราหันหน้าขึ้น N ปั๊บมันจะเป็น เขา เราต้องไปทาง W
แล้วใครเก็บกะลาไปฮะใครเก็บกะลาลองน้ำไปฮะ
เราต้องไปทาง W
ใครฮะ
ก็นึกว่าจะเอาไอ้นี่ไปแล้วไงจะออกแคมป์แล้วไงก็เลยเก็
เอากะลาไปทำไมฮะ
โอเคไป
อ๋อ
บของ
โอเค
เอาเก้าอี้ไปด้วยได้ปะ
อ่ะ <laughs> ยกไปดิ
ดีๆเลย
อ่ะไปได้แล้วปะ
อยู่ไม่ได้
อ่ะไปกันเถอะ
ไม่ได้กินว่ะ
มาไปดีกว่า
เออ
เฮ้ยนี่มันน้ำสกปรกสุดยอดเลยนะจะกินเหรอ
โคตรของโคตรสกปรกเลยฮะ
ไอ้วูด
เสี่ยง
อย่าไปวูด
โอ้ไม่ต่างไม่เป็นไรฮะได้ปรสิตสองตัวเหมือนเดิมฮะไม่ต่างกันเลย
นี่มันเปิดพิสดาร วูดเปิดพิสดาร วุฒมึงจะไปไหนวุฒจะไปทางไหนเราจะไป
มาเก็บถั่วฮะ
เดี๋ยวก็หลงทางกันดิฮัลโหล ไปทาง W มา วุฒ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงขอผมไม่หลงหรอกพี่อย่าพูดว่าผมหลงผมต้องถามคนอื่นว่าใครหลงอะพี่
ไป W
<laughs> เนี่ย
เฮ้ยวุฒพี่ได้ดอกไม้ไม่ทราบชื่อมาเว้ย
เดี๋ยวไอ้นี่จะตามไปดีๆ แบบไม่มีการแตกละ
โอเคโอเค เฮ้ย
เราจะไป
โอ้ยเจอขี้อีกแล้ว ทำไมวะ
อืม
ทำไมต้องเป็นขี้วะ
เราจะไป 27เหรอเราจะไป 27ใช่ไหมเอ้ยอันเนี้ยผลแล้วเนี่ยโคตรดีเลยอะพี่
เฮ้ย ได้ผลไม้ ใช่เก็บไปแล้วเก็บหมดแล้วไม่ให้หรอกนะ
จบแล
เราจะไปตรง้ถังน้ำมาตรง27อะ27
ว
26อะ
โอเคฮะเดี๋ยวดูทิศแป๊บหนึ่งตอนนี้เราอยู่ 50
เราต้องไป เราต้อง
ขึ้น W เอ้ยขึ้น
ออกไป W
S เอ้ยลง E ฮะลง E เราต้องลง E
เอ้าทำไมอะ
เอ้า
มันกลับทางเหรอ
เราต้องถอยลงไปสิ
เสือ
ฮะ
พี่เข้าใจไหม
ฮะ
ไม่
ไหน
ไหน
เสือเสือข้างหน้าข้างหน้าเลย
ตรงไหนอะ
ข้างหน้านู่นตรงไปนู่นนู่นตรงร่องน้ำนู่นอะตรงไปอีก
เห็นแต่หมูอ่ะ
เลยหมูป่าไปอีก
อ๋อเลยหมู
เลยหมูป่าไปอีกมันจะมี
ไปนึง
เอาไหมเอาหรือยังไง เราควรจะยังไงดี เราต้องไป E อยู่แล้วนี่
อาวุธตอน
อ๋อเห็นแล้วฮะเห็นแล้วนี่ฮะ
ไม่มีนะ
เราต้องไป E อยู่แล้วนี่ใช่ไหมเอ้า
ไม่ฮะอะไรนี่นะ
เฮ้ยอะ
อืม
เฮ้ยอุ้ย นี่ไง ความแม่นระดับพระการ
ไปนึงนะ
เอาหมูป่าน
ขอนะ
เอาหมูป่าก็ได้ <laughs> one shot one kill โอ้เสบียงบอกเลยว่าไม่มีโอตายบอกเลย
อุ้ยแล้วโดนติดอะไรมาเนี่ย
มีใครโดนเสือตัวบ้างนะ
ติด
ฮะ
ครับ
โอ้
ครับ ครับ อันนี้พี่ยังงงกับแผนที่อยู่เหรอที่พี่ถามมาตอนนั้นนะ
ใช่พี่ยังงงกับแผนที่อยู่เลยเนี่ย แล้วคือมัน
อ๋อ
ไม่ได้บอกเราด้วยนะว่าเราอยู่ไหน อ่า แผนที่48
48
48แปลว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะ48แล้วก็24 48 24แปลว่าเราอยู่ตรงน้ำตรงนี้ดิ เราอยู่ตรงน้ำตรงนี้ งั้นเราก็ต้องเดินลง S ดีทีนี้ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่อ่า เราจะไป เราต้องไป เท่าไหร่อ่ะ27เอยเราต้องไป27ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้หรือว่า
26 50
ตอนแรกเรามาตรงนี้แล้วดิใช่ปะ เราแปลว่าเรามาตรงนี้แล้วไอ้ตรงไอ้26เห็นปะ
อ๋อ
ไอ้เนี่ยคือที่เป็นโรงฝิ่น ใช่ไหม
อืมใช่
แล้วทีนี้คือ
ใช่
ใช่
เราขึ้นตามแหล่งน้ำมาเออ
ลงไปน่าจะเป็นลง
ใช่ทีนี้คือเราก็ ใช่อยู่เรามาถูกทางแล้วขึ้นไปถ้ำไหม ถ้ำตรง21อ่ะ21 50อ่ะ อะไรวะ
เมื่อกี้แผนที่แล้วมันซ้อนกันแล้วจุ่มกันไงหน้าสองคนอ่ะ
อะไร จุ่ม
มันตลก
แล้วเราจะไปถ้ำไหมถ้ำใน
หน้าก็จุ่ม
ว่า
21:50อะ
ตลกกันเลย
เฮ้ยหิวน้ำว่ะ
เฮ้ย เป็นพิษ
เป็นพิษ
อ้าว อ๋ออันนี้กินไม่ได้นะฮะ
โอ้ไป ไปกินดอกอันนี้อีกเยี่ยม very good
Very good man
เราเจอนักชิมของเราแล้วเว้ย
นี่ฮะ
มันกิน
กินได้คืออันนี้ฮะกินได้คืออันนี้ฮะ
นี่อันนี้กินได้อันนี้กินได้โอ้ยนักชิมเว้ย
อันนี้ได้เยอะมากเลยฮะ
เดี๋ยว
อันนี้ไม่รู้
นักชิมว่ะ พี่มีดอกบัว
ตอนนี้เราอยู่ 47ใช่ไหม 47 24
พี่ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เรา46 46 24ตรงนี้ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ
เฮ้ย อารยธรรม
อารยธรรมใหม่งั้นเลย เฟิร์สเอานี่ไปเฟิร์สเอานี่ไปเฟิร์สดอกบัวไป
ไม่ ล่ะ
กินดอกบัวกินดอกบัวนี่
นะ
เฮ้ยง่วงนอนเฉย
ไม่หลับไม่นอนเลยนะ
ดีดไง เฮ้ยคนพบตำแหน่งใหม่ เฮ้ยเรามาทาง เราเข้าตรงนี้มาเราเข้าตรงถ้ำเห็นไหม
เฮ้ยเราต้องหาที่ save ตั้งแคมป์หาที่ save หน่อยแล้วแหละถ้าเรามาไกลขนาดนั้น
ใช่ใช่
เออเมื่อกี้เราก็ยังไม่ได้ save เลยนะเราลืม
เฮ้ยน้ำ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 
น้ำสะอาดกินได้อะ
น้ำไม่ปลอดภัย แต่ก็จะดื่ม ทั้งในชีวิตจริงและในเกมฝนก็ตกจ้า
Disgusting.
โอเคเอื้อ เฮ้ยกระโดดไปได้หลับ หลับปลุกหน่อยปลุกหน่อย
ปุ๊ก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 เดี๋ยว จะ
ทำไมน้ำไม่
wake up
เฮ้ยใครเนี่ย
wake up โอเคตื่นแล้วตื่นแล้ว เราไปหาตั้งแคมป์ไปหาตั้งแคมป์ เฮ้ยอุ้ยมีอันนี้ด้วยรังนก รังนกซุปไก่สกัดไงล่ะ
ซุปไก่สกัดงั้นเลย ซุปไก่สกัด
เดี๋ยวถ้าต้นไม้ใหญ่อย่างนี้มันต้องมีเห็ดฟ้าเกิดดิ นี่ไง
อ๋อเห็ดฟ้า แบ่งหน่อย
ใช่
โอ้หมูป่าเยอะมากเลยฮะ
จริงๆอ่ะ
เฮ้ย
เห็ดฟ้าก็คิดว่ามันกินไม่ได้ดิ
กินได้นี่แหละเห็ดโดบชั้นดีเลยไปของดีไง
ดี
ไหนขอมั่ง มันเอาไปทำอะไรกินอะไรแล้วมัน
แล้ว ตัดคลิปแล้วก็ใส่หน้ารูปพี่ตูนไปนี่อยู่นี่ ของโคตรดีอะไรอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่กินกินกิน แด่สุขภาพที่ยั่งยืน
ว้าว
เดี๋ยวผมทำหอกก่อนลืมทำหอกเหมือนกัน
เอากระดูก
หึทำไง
ฮะ
ทำไงหอกกระดูก
ก็ใช้กระดูกเชือกแล้วก็ไม้ยาวไง
ทำไมผมมันไม่ได้เนี่ยผมถึงอะไรสักอย่างแล้วพี่
เฮ้ย
บ้านคนป่าวะเนี่ย
เรือ ว้าว
เอ้าหายไปไหนกันน่ะ
เดินมาทาง W เลยเดินมาทาง W เลยเจออารยธรรมแล้วเฟิร์ส
นี่ไงบอกจริงๆด้วยผมเดินมาถูกพี่
โอเค อันนี้คือตรงไหนอะ
เนี่ยเราจะไป ฮะ
อันนี้คือตรงไหนอะ
เนี่ย
W อะไรอ่ะ
พี่ดู
6เหรอ
มา 46W ครับ 46W แล้วก็ 26.5
อ๋อนี่มัน46 26นี่หว่า
ใช่
นี่มันนี่มัน
ผมเดินอยู
นี่มัน
่เนี่ย26 26พี่ดูนะถ้าเกิดเราจะไปทิศใช่ไหมพี่
อ่า
พี่ดูไอ้แถบ14 10เนี่ยที่เนี่ย14ถึง26เห็นไหม26ถึงข้างล่างเนี่ยที่เป็นแถบแนวตั้งอ่ะคือทิศ
อ่า
S นะที่ทาง S S
อ้าวมันไม่ใช่ทิศอันนี้เหรอ
ไม่ W ก็คือแนวนอนพี่ดูดิเห็นนะ W พี่ดูแผนที่ข้างบนดิเห็นนะที่เป็นรูปแผนที่เห็นนะ ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนเห็นนะ
W
เห็นปะ
ก็นี่ไงก็เป็นข้างบนเส้นข้างบนนะ
เออ เส้นข้างบนเป็น W เส้น W ครับพี่
เส้นบน W
ข้างบนอ่ะ 46อ่ะพี่ดูจุดเรา46อ่ะพี่ลองขึ้นไปข้างบนมองไปข้างบนมันจะเป็น46ป่ะเลข46ข้างบนไหม
R
แล้ว26อยู่ข้างล่างป่ะตรงป่ะ26
อ๋อ
ใช่ไหมเอาเข้าใจนะโอเค
ข้างบนเป็น W
เรา
ใช่ครับไอ้แถบ
เราต้องสร้าง แคมป์ไฟปะ
แคมป์ไฟนี่สร้างตรงนี้เลยได้พี่เนี่ยสร้างตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
แต่เราต้อง
ฝนมันตก
นี่ก่อนนะ
เรานอนแถวนี้ได้เราสร้างแถวนี้แหละ
ก็เอา
เฮ้ยเรามีที่ตากแห้งเรามีอารยธรรมแล้วตอนเนี้ย
นอนก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย
นะ
นอนเปเนี่ยนะผม
ก็ ทุกครั้งที่เราไปไหนเราก็ต้อง
ผมขอนอนแป๊บนึงเด้อผมต้องนอนต้องการนอน
ทุกครั้งที่เราไปไหนทำไมเราต้องสร้างอันนี้ใหม่ตลอดเลยวะ
เราต้องสร้าง save พี่ไม่นั้นเราจะอันนี้เราหา save ก่อนพี่สร้างเพลิงก่อนก็ได้เราขอกด save ก่อนเผื่อเรามีอันเป็นไป
อ่า
อันเป็นไปที่ไม่ดี
อันเป็นไปงั้นเลย
เช่นแล้วอันเป็นไปไงล่ะ